วันนี้ไม่มีคลิปยาวให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่พรุ่งนี้มีแน่นอนอินชาอัลลอฮ์ใดๆก็ตามขณะที่ทำอาหารอยู่เนี่ย เราก็นึกได้ว่าแบบมีเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะแบบมาเมาท์มอย มาบ่นนิดนึง ไม่ใช่บ่นสิ มันก็แบบมาเมาท์มอยเป็นสิ่งที่เราเพิ่งตระหนักได้ในวัย สี่สิบ นะคะ ตอนนี้ สี่สิบสองแล้ว แต่ว่าก็ตระหนักได้ประมาณ สองสาม ปีนี่แหละ ก็ แต่ก่อนอะตอนเด็กๆอะเวลาที่เราเห็นดาราหรือว่าเห็นคนที่ มีฐานะเนาะเราก็จะสังเกตว่าผิวเขาอะดีงามสวยมากเลยอะผิวดีเราก็คิดว่าแบบเออมันน่าจะเกิดจากการที่เขาเนี่ยมาจากครอบครัวที่รวยมันก็น่าจะแบบเป็นเพราะอะไรนะกรรมพันธุ์เป็นยีนของเขาที่ทำให้ผิวเขาสวยแบบนั้นเราก็เชื่อแบบนั้นมาตลอดจนกระทั่งโตมาเนี่ยอายุประมาณนี้มีโอกาสได้แบบ ได้เริ่มใช้ครีมใช้ผลิตภัณฑ์เอ่อสกินแคร์ต่างๆใช่ไหมคะพอเริ่มมีความสามารถเนี่ยเราก็เลยตระหนักได้ว่าอ๋อ ที่เขาผิวดีอ่ะมันเป็นเพราะเขารวยจริงๆนั่นแหละแต่ไม่ได้เกิดจากยีนแต่อย่างใดแต่สำหรับบางคนบางครอบครัวก็เกี่ยวกับยีนด้วยแต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ารวยหรือจนไงมันขึ้นอยู่กับว่าเออพื้นฐานครอบครัวเขามียีนมาดีอะไรเงี้ยเหมือนคนอียิปต์ว่าคนที่มาจากประเทศแบบที่ลงท้ายด้วยสถานสถานต่างๆผิวเขาจะดีมากค่ะมาชาอัลลอฮ์เอาล่ะกลับมาเรื่องเดิมนะคะดิฉันก็ลอยทะเลไปเรื่อยๆเนาะก็ KhunTao ก็ได้ข้อสรุปว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละพอเราแบบมีความสามารถมีฐานะ อาจจะไม่จำเป็นต้องร่ำรวยแต่ว่ามีกำลังซื้อค่ะเราก็จะสามารถที่จะ ดูแลรักษาผิวได้ ซื้อผลิตภัณฑ์ที่ดีได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพมันก็ส่งผลให้ ผิวเรามันดีขึ้นบวกกับบางคนก็อาจจะเข้าคลินิกไปรับการรักษาดูแลนู่นนี่นั่นก็ทำให้ผิวดีดังนั้นเนี่ยความเข้าใจของฉันเนี่ยมันก็ถูกครึ่งหนึ่งแต่มันไม่ได้ถูกทั้งหมดนะคะ เอ่อนั่นแหละเออถ้าเพื่อนๆจำเรื่องราวของ KhunTao ได้พอแต่งงานมาเนาะเราก็รู้ว่าสภาพการเงินของเราเป็นยังไงเวลาที่จะซื้อครีมอะไรพวกนี้เราเกรงใจสามีมาก แรกๆเนี่ยเราก็ใช้บ้างแหละแต่พอหลังๆอ่ะมันก็แบบรู้สึกเออรู้สึกแพงอ่ะเห็นยี่สิบเดอร์ฮัมหรือว่าสองร้อยบาทอ่ะเราก็ไม่กล้าซื้อละสามร้อยนี่ไม่กล้าซื้อเลยสามร้อยบาทนะคะไม่ใช่สามร้อยเดอร์ฮัมทั้งที่แต่ก่อนตอนที่เราทำงานเราก็ซื้อใช้นะอย่างไม่ว่าจะเป็นเอ่อเซรั่มของเกาหลีครีมต่างๆที่มีราคาเราก็ใช้อะไรเงี้ยแต่พอแต่งงานมาอยู่เป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็จะคิดมากขึ้นจากนั้นเราก็ไม่ใช้อะไรเลยล้างหน้ายังใช้น้ำเปล่าอะค่ะเนาะอย่างที่เล่าไปว่าไม่เคยรู้ตัวว่าหน้าตัวเองพังแค่ไหนจนกระทั่งกลับไทยแล้วก็เอ่อโดนเพื่อนผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังทักบ่อยๆจนเริ่มแบบเออใช้ครีมเท่าที่เราจะสามารถแต่พอมีความสามารถขึ้นมาหน่อยเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามความสามารถมันทำให้ผิวหน้าเราอ่ะได้รับการฟื้นฟูแล้วก็ดียิ่งขึ้นนั่นแหละสรุปแล้วเออการที่ใครคนนึงเนี่ยเขาผิวดีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยีนเสมอไปนะจ๊ะแต่ว่าเขาได้ เอ่อ รับการดูแลที่ดีแล้วก็ใช้สกินแคร์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพแบบนั้นค่ะ จริงๆเรื่องวันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบฉันตาสว่าง แต่ก็อยากจะพูดเรื่องนี้นานแล้ว วันนี้ก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มาพูด อืม ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าเพื่อนๆที่มีความสามารถนะคะ ก็ เอ่อ กลับมาดูแลผิวตัวเองบ้าง เท่าที่เราสามารถทำได้เนาะ แล้วก็ใช้ครีมที่เข้ากับผิวหน้าของเรา ไม่ต้องตามโฆษณาชวนเชื่อเสมอไป เพราะคุณเต่าลองมาแล้ว เอ่อ ลองครีมที่เราคิดว่ามันดีแล้ว แต่อ่านตามรีวิวสรุปหน้าเราพังเลยเนาะ บางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีราคาสูง แต่ว่าเหมาะกับผิวหน้าเรา แต่ก็อยากให้หลีกเลี่ยงพวกครีมกวนต่างๆที่ เอ่อ อย.อาจจะไม่ได้รับรอง หรือว่ามันไม่ได้มี เอ่อ แบรนด์ที่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ย ยังไงก็ต้อง ต้องระวังตรงจุดนี้นะคะ เอ่อ แล้วปัจจุบันเนี่ยคุณต่อก็เห็นว่าครีมที่ผลิตโดยคนไทยที่มีคุณภาพดีๆอ่ะ มีเยอะมากก็ลองไปใช้ดู คุณเต่าแอบเห็นเหมือนกันบางยี่ห้อ แต่ว่าโอเค ไม่บอกแล้วกันไปสืบค้นหาดู เพราะว่าเราก็ ไม่อยากจะโฆษณา ไม่ค่อยอยากจะบอกว่าเราใช้อะไรบ้าง เพราะกลัวว่าถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้ตามมันอาจจะไม่ดีต่อผิวหน้าเพื่อนๆก็ได้ ก็ลองไปศึกษาดูนะจ๊ะ แต่อย่างน้อยอย่าลืมสิ่งที่ต้องใช้เลยสำหรับผู้หญิงเรานะ มอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ครีมกันแดด ขาดไม่ได้เลย ขอ ขอแค่มีสองอย่างเนี้ยเป็นพอ นี่เป็นสิ่งที่เพื่อนของคุณเต่าเนี่ยเป็นคนแนะนำมา แล้วมันก็ทำให้ผิวคุณเต่าเนี่ยฟื้นฟูแล้วก็กลับมาดียิ่งขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณเต่าแนะนำ นั่นก็คือแบบโฟมล้างหน้านะ อยากให้ใช้ แต่ก็ต้องเลือกที่มันเข้ากับผิวหน้าเรานะ เออ แบบนั้นก็ต้องดูว่าหน้าเราแห้งหรือเปล่า ขาดความชุ่มชื้นหรือเปล่า หน้าผิวมันหรือเปล่า แพ้ง่ายหรือเปล่านะคะ แบบนั้น <laughs> เอาล่ะ เอาล่ะ แค่นี้แหละ อันนี้ก็เป็นแบบคำแนะนำสำหรับผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันนะจ๊ะ